ในวันที่ 28 กันยายน 2564 เทพชีโวหรือดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับท่านจะจรลีนะครับเข้าสู่ราศีมังกร ชาวลัคนาราศีธนู เทพชีโวหรือเทพพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัวของคุณนะครับเป็นดาวประจำจิตใจ ดาวประจำสังขารนะครับของคุณนะครับ จะเกิดสิ่งใดให้กับดวงชะตานะครับ ผมก็มาบอกแนวโน้มดวงชะตาให้กับคุณอีกแล้วนะครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้กับน้องมารวยด้วยนะครับนะก็คือทายดวงในช่วง 28 กันยาถึงประมาณ 8 พฤศจิกายนนั่นเองนะครับนะก็เหตุการณ์จะอยู่ในช่วงนี้ปฏิกิริยาดวงดาวต่างๆผมแปลให้หมดแล้วนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยฟังเป็นภาพเหตุการณ์นะครับเลือกเอาเฉพาะสิ่งที่ดีกับตัวเรานะครับใช้ดวงดาวให้เป็นประโยชน์นะครับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยคุณจะมีการจัดการทางการเงินได้ดีขึ้นจะมีบริหารการจัดการอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองได้มากขึ้นจะมีเหตุการณ์ให้คิดเรื่องเงินมากขึ้น จะมีเหตุการณ์ให้คุณเนี่ยพยายามสร้างเงินหรือมีการปันส่วนต่างๆจัดการต่างๆเกี่ยวกับเงินเงินทองทองมากขึ้นนะครับในช่วงระยะเวลาเนี้ยนะครับนะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะใฝ่หาทรัพย์มากขึ้น แล้วก็ในดวงดาวเนี่ยเทพพระพฤหัสบดีเนี่ยในทางตะวันตกเขาก็พูดว่าเป็นทางเป็นเทพแห่งความร่ำรวยเป็นเทพแห่งโชคลาภเป็นเทพแห่งการขยับขยายเติบโตเป็นเทพแห่งคุณธรรมความดีศาสนานะครับวิชาการความรู้นะครับนะต่างๆตรงนี้นะครับเมื่อเข้ามาอยู่ในภพที่เป็นศูนย์พาหะทำให้ชะตาชีวิตจะมีคันลองในเรื่องของ สิ่งที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนำทางชีวิตนั่นหมายถึงว่าชะตามีโอกาสใฝ่หาความร่ำรวยใฝ่หาความเติบโตใฝ่หาความสมบูรณ์พูนผลให้กับชีวิตมากขึ้นนะมีโอกาสที่ใฝ่หาเข้าใกล้ในสิ่งที่เป็นองค์ความรู้ศาสนานะครับต่างๆมากขึ้นนะครับดาวเนี่ยมันยังกระตุ้นให้คุณนั้นนะครับ มีการทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับของมีค่าทรัพย์สินมีค่าของคุณนะครับหรือว่า มีเรื่องให้คุณเนี่ยไปจัดการทำธุรกรรมอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเงินเงินทองทองหรือมีการจัดการเกี่ยวกับ เงินคุณหรือจัดการมรดกจัดการอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเอกสารทางการเงินนะครับต่างๆนะของคุณ มันรวมไปถึงว่า จะมีเหตุการณ์ให้คุณเนี่ย เป็นลักษณะที่ว่าเสียเงินนะครับไปกับของเครื่องใช้ในบ้าน มากขึ้น นะครับหรือว่ามันแปลว่าจะมีรายจ่ายไปกับบ้านกับรถมีเงินจมไปกับบ้านกับรถก็ได้นะครับหรือว่ามีรายจ่ายบางอย่างเกี่ยวกับของเครื่องใช้ในบ้านนะครับให้ได้มาถ้าแก้เคล็ดดวงชะตาแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ในดวงเนี่ยต้องบอกว่า ครรลองการเดินไปอันเนื่องมาจากเกี่ยวกับเงินเนี่ยผมจะเห็นเด่นได้ชัดเลยว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะมีโอกาสทางการเงินในช่วง1เดือนนี้โดยเฉพาะท่านใดที่มีช่องทางรายได้พิเศษอยู่แล้วท่านใดที่มีผลประโยชน์นะครับจากงานพิเศษมีช่องทางพิเศษมันจะทำเงินให้คุณได้มากขึ้นมันจะทำเงินให้คุณได้มากขึ้นนะครับนะต้องบอกลักษณะนี้เลยท่านใดที่มีงานประจำอยู่อย่างเงี้ย แล้วมีรายได้พิเศษสั้นๆเนี่ยอาจจะอยู่ดีๆได้เงินมากกว่างานประจำด้วยซ้ำนะครับหรือว่ามันแปลว่าจะมีโอกาสต่างๆในเรื่องของเงินเงินทองทอง ท่านใดที่รอโอกาสในเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับมรดกอสังหา ที่ดินบ้านนะครับตรงเนี้ยนะครับมีมุมที่ดีตรงนี้ นะครับมันรวมไปถึงว่า คุณจะเป็นลักษณะที่ว่า จะมีการเรียนรู้ในบางสิ่งเพื่อทำเงินกับมันมากขึ้น นะมีการพัฒนาเติบใหญ่เติบโตทางด้านของมุมมองในด้านของการหาเงินเพื่อพัฒนาบางสิ่งเพื่อให้ได้เงินมากขึ้น นะครับใช้คำนี้ว่ามีการพัฒนาบางสิ่งนะครับที่จะทำให้เกิดช่องทางแห่งรายได้ต่างๆแต่ช่วงนี้ระวังสุขภาพคนในครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บป่วยหรือมีญาติพี่น้องคนในครอบครัวนะครับมาเกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทองของคุณ นะครับหรือว่ามาปรึกษาเรื่องเงินนะครับนะดูดวงชะตาเป็นลักษณะนี้หรือว่ามันจะมีเรื่องเกี่ยวเนื่องอันเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะครับให้ได้มีปัญหากับคนในครอบครัวก็ได้นะครับนะในบางเรื่องนะครับนะหรือว่ามันแปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสเสียเงินไปกับญาติพี่น้อง หรือเสียเงินไปกับบ้านกับรถค่อนข้างเยอะกิจกรรมที่ข้องเกี่ยวกับรถกับบ้านหรือการ เดินทางอะไรบางอย่างก็ได้นะครับที่เดินทางไกล มันรวมๆไปถึงว่านะครับในช่วงนี้เนี่ยคุณจะได้ไปสถานที่เก่า คุณจะได้เข้าไปในที่เก่าที่คุณเคยได้ไปหรืออยู่ถิ่นเก่า ไปบ้านเก่าบ้านเกิดหรือว่ามันแปลว่ามีเหตุการณ์ให้หวนคิดถึงในเรื่องราวเก่าๆถิ่นเก่าๆ การเดินทางไกลของคุณนั้นนะครับช่วงนี้แคล้วคลาดนะท่านใดมีการเดินทาง แต่ต้องระวังสุขภาพให้มากนะครับบางครั้งมันจะมีเรื่องอึดอัดใจเรื่องเงินเพราะว่าชะตาบอกว่ามีเรื่องให้คุณเล่นแร่แปรธาตุเรื่องเงินเงินทองทองมีการปรับเปลี่ยนทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับเงินเงินทองทองมากขึ้นนะครับมันหมายถึงว่าเหนื่อยเรื่องเงินขยันหาเงิน โฟกัสไปกับเงินเงินทองทองหรือมีเรื่องให้จัดการต่างๆเกี่ยวกับเงินทองทองท่านใดรอเงินมรดกรอเงินเก่าๆอะไรบางอย่างหรือรอเงินจากต่างประเทศนะครับนั้นก็มีมุมที่ดีนะครับแต่ช่วงนี้เป็นช่วงทำเงินให้กับชาวลัคนาราศี นะไอ้ธนูเลยนะครับท่านใดที่ไม่มีโชคในช่วงนี้1เดือนเนี่ยมีโอกาสได้โชค นะครับหรือได้เงินมานะได้เงินจากคนในครอบครัวหรือเสียเงินก็ได้มีเรื่องเกี่ยวพันกับอสังหาให้ได้เสียเงินที่อยู่ให้ได้เสียเงินหรือคนในครอบครัวมาเกี่ยวเรื่องเงินทองทองก็ได้ นะครับหรือท่านใดทำงานร่วมคนในครอบครัวก็จะมีโฟกัสไปในทางที่ดีนะครับในช่วงนี้ดวงดาวเนี่ยนะกระตุ้นให้คุณเนี่ย มีเหตุการณ์ให้คุณปะทะได้ง่ายหรือมีคนมาปะทะกับคุณนะครับจะต้องระวังการวิวาทะโต้แย้งขัดแย้งนะครับโดยเฉพาะกับคนรักกับคนใกล้ตัวกับคนที่อยู่ด้วยนะครับตรงนี้มีเหตุแห่งการปะทะแน่นอนนะครับนะต้องระวังอารมณ์ต่างๆให้ดีมีเรื่องเก่าๆให้หมุนเวียนเข้าไปทบทวนมากเป็นพิเศษมีอารมณ์บางอย่างนะมีสิ่งบางสิ่งดีกว่าใช้คำว่ามีสิ่งบางสิ่ง หรือการเกิดดับของจิตใจเนี่ยในช่วงนี้มันจะเกิดขึ้นได้ง่ายกระตุ้นให้คิดเรื่องเก่าจุกจิกมีเรื่องหงุดใจมีเรื่องเก่าๆให้ได้กังวล มีเรื่องเก่าๆที่เคยมีปัญหาหรือถูกเอาเปรียบหรือเคยอึดอัดใจกลับมาอึดอัดใจหรือมันเป็นช่วงที่กระตุ้นเรื่องราวเก่าๆกลับมาได้ดีรวมถึงมีเรื่องจุกจิกใจเรื่องฟุ้งซ่านเกิดขึ้นกับชีวิตได้ง่ายฉะนั้นต้องระวังภาวะแต่ว่ามันแปลว่าอย่างนี้ก็ได้ถ้ามีการ ดวงบอกว่าจะมีการนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาหรือว่ามีเหตุการณ์ให้เข้าข้องเกี่ยวกับศาสนาพิธีกรรมมงคลการทำบุญกิจกรรมมงคลตรงเนี้ยนะครับก็จะดีนะครับถ้าไม่ได้ทำตรงนี้อาจจะมีเรื่องจุกจิกมากเป็นพิเศษจิตมันฟุ้งซ่านได้ง่ายในช่วงนี้ นะครับฟุ้งซ่านมากกว่าปกติ นะครับฟุ้งซ่านมากกว่าปกตินะไปสังเกตตัวเองให้ดีนะแต่ว่าถ้ามีการปฏิบัติหรือว่าดูจิตดูใจหรือว่าคุณมีโอกาสไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวทางจิตเช่น ไปเห็นข้อมูลไปเห็นองค์ความรู้ไปเห็นบางสิ่งที่มันกระตุ้นจิตใต้สำนึกคุณนะในเชิงของได้ไปอ่านหนังสือจิตวิทยาหรือว่าได้ไปเห็นอะไรต่างๆเกี่ยวกับธรรมะอะไรต่างๆมีบางอย่างเข้ามาทางตาทางหูเกี่ยวกับศาสนาต่างๆก็ได้นะครับแต่ในช่วงนี้นะครับ ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะครับ อาจจะแปลว่ามีมุมในเรื่องของการตัดสินใจในบางสิ่ง จะเกิดการตัดสินใจอะไรบางอย่างครั้งใหญ่หรือว่าท่านใดรอการเปลี่ยนแปลงที่อยู่เปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนแปลงมุมมองชีวิตในช่วงที่ดาวสู่เคราะห์ตรงนี้นะครับมาอยู่ตรงนี้นะครับจะมีการตัดสินใจสิ่งต่างๆได้ดีหรือเรื่องอึดอัดต่างๆพอผ่านในช่วงนี้คุณจะผ่านพ้นมันไปได้นะครับโดยดวงดาวเป็นช่วงจังหวะลีลาชีวิตจะมีการตัดสินใจหรือมีการเช่น มันแปลว่ามีการเป็นการเปลี่ยนแปลง ภาวะจิตใจจากรูปแบบหนึ่งไปสู่รูปแบบหนึ่ง จากคนเดิมเข้าไปสู่คนใหม่ จากจิตใจเดิมจากมุมมองชีวิตเดิมๆเข้าไปสู่สิ่งใหม่ นะนี่ครับนี่คือดวงชะตาของคุณนะครับท่านใดที่ทำอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศท่านใดทำอะไรต่างๆไกลบ้านไกลถิ่นจะมีความเจริญรุ่งเรืองเข้ามานะครับในดวงดาวเนี่ยบางท่านที่รอการจัดการบางท่านมันจะแปลว่าคุณจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมรดกก็ได้นะ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม หรืออสังหา บางอย่างนะครับหรือของเก่าก็ได้นะครับหรือได้ของเก่าของโบราณเข้ามาก็ได้ในบ้านก็ได้ นะครับในดวงดาวเนี่ยนะครับได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ได้วัตถุมงคลเข้ามา นะครับในเรื่องของความเป็นไปในเรื่องของความรัก ในช่วงที่ดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้นะครับยังทำมุมที่ดีนะครับกับดาวคู่ครอง นะครับก็ต้องบอกว่านะครับในช่วงจังหวะนี้นะครับไม่ว่าใดๆท่านใดที่มีคู่อยู่แล้วยังมีความสัมพันธ์แนบแน่นแนบแน่นแน่นแฟ้นมีโอกาสได้งานได้ผลประโยชน์ได้ลาภผลจากคู่ด้วยซ้ำนะครับหรือว่าได้การช่วยเหลือที่ดีจากเพศตรงข้ามนะครับหรือว่าท่านใดที่มีงานกับคู่หรือเกิดงานร่วมกันหรือการปรึกษาหารือร่วมกันเนี่ยช่วงนี้ดวงดาวจะกระตุ้นให้มีความสำเร็จเป็นอย่างดี มันยังแปลว่าจะมีเหตุการณ์ให้มีเพศตรงข้ามเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่เบื้องหลังหรือ ช่วยเหลือในกิจกรรมบางอย่างแต่ต้องระวังเอกสารงานหายของเครื่องใช้เกี่ยวกับงานหายนะครับ หรือทะเลาะเบาะแว้งนะครับกับเพศตรงข้ามมีปากเสียงบ้างนะครับนะชาวลัคนาหรือว่ามี ไม่ลงรอยกันนะครับลักษณะนี้บางท่านจะมีเหตุการณ์ให้ ถ้าทำงาน เกี่ยวกับการศึกษา การพูดการสื่อสารธนาคาร การติดต่อ ตรงนี้นะครับจะดีงานด้านวิศวกรรมเครื่องจักรโลหะงานราชการจะเป็นยังเป็นไปในทางที่ดีแต่งานคุณจะมากขึ้นเหนื่อยขึ้น นะครับมีงานน่าเบื่อให้ได้ทำมีโปรเจกต์แบบคาดไม่ถึงเข้ามาอาจจะเกิดโปรเจกต์ใหม่ก็ได้งานใหม่ job ใหม่เข้ามาในสู่ดวงชะตาในช่วงระหว่างนี้นะครับหรือช่องทางในการหารายได้พิเศษช่องทางในการหาเงินมันเพิ่มขึ้นหรือว่าได้ลูกค้ารายใหญ่หรือมีลูกค้าจำนวนมาก หรือท่านใดที่ทำค้าขายจะได้ลูกค้ารายใหญ่ลูกค้าจำนวนมากเข้ามาหรือว่า เป็นงานที่ข้องเกี่ยวกับเด็กงานการสอนงานการถ่ายทอดอย่างเงี้ยจะดีนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่ไปทำงานออนไลน์อย่างเงี้ยนะครับก็ยังมีมุมที่ดีหรือว่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับงานออนไลน์อย่างเงี้ยนะครับดี นะครับแต่ว่าต้องระวังการปะทะอันเนื่องมาจากงานท่านใดที่มีบุตรบริวารระวังการปะทะ หรือมีต่อปากต่อคำกันบ้างนะครับในช่วงนี้นะครับหรือว่าท่านใดมีคู่ก็ต้องระวังปะทะกับคู่ด้วยนะครับชาวลัคนาราศีธนูอาจจะมีการเดินทางไกล ในช่วง1เดือนนี้นะครับในดวงของคุณเป็นไปลักษณะนั้นนะครับ นะในดวงดาวเนี่ยเป็นช่วงที่คุณเนื้อหอมมากมีเสน่ห์นิยมเสน่ห์แรงนะครับ แล้วก็อาจจะได้ของใหม่ของที่มีค่าทางจิตใจ นะครับของที่มีค่าของที่มีคุณค่าของที่มีค่าทางจิตใจของที่ระลึกของกำนัน ของสวยงาม นะครับหรือได้ของขวัญก็ได้นะครับสิ่งที่ได้มาแบบคาดไม่ถึงนะครับแต่เวลาคุณทำอะไรต่างๆเนี่ยคุณไปสังเกตดูนะบางทีมันจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับหรือคุณทำงานคุณทำอะไรต่างๆในช่วงเนี้ยนะครับ หรือว่ามันเป็นลักษณะที่ว่า เพื่อนดีๆจะตายจากก็ได้เพื่อนร่วมงานไม่ดีมักจะมาอยู่ใกล้ๆนะครับเพื่อนดีๆมักมีเหตุการณ์ให้ตัวคุณหรือเขาห่างเหินกันไป นะครับตรงนี้ก็ได้นะครับในดวงดาวเนี่ย นะอันนี้คือภาษาดาวนะครับที่ผมแปลให้ท่านนะครับ ท่านใดที่ทำงานอยู่เบื้องหลังผู้อื่น ยังเป็นไปในทางที่ดีนะครับนะโชคลาภเนี่ยมีโอกาสมีเข้ามาสูงมากเลยนะชาวลัคนาราศีธนูนะครับเพราะว่าดาวศุกร์ก็ยังโยกหลัง ลัคนาด้วยนะครับแล้วดาวพฤหัสบดีก็เข้าเรือนกระดุมพระนะครับนะร่วมกับดาวพระเสาร์ตรงนี้ก็จริงนะครับบางท่านอาจจะมีรายจ่ายหนักอึ้งได้มาต้องจับจ่ายออกไปหรือมีการปรับเปลี่ยนบริหารเรื่องการเงินการทองได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับ นี่คือดวงชะตานี่คือดวงดาวท่านใดที่โสดมีโอกาสพบรักหรือเจอเด็กมาชอบหรือมีโอกาสแปลว่ามีโอกาสมีรักลับๆหรือว่ามีคนเอาเรื่องงานมาบังหน้ามาคุยกับคุณ นะครับก็ได้นะครับ นะหรือว่ามันแปลลักษณะที่ว่ามีเด็กมาชอบอะไรลักษณะนี้นะครับหรือแฟนคุณเนี่ยจะโฟกัสไปเรื่องงาน เรื่องความสำเร็จอะไรต่างๆของเขามากขึ้นนะครับวันนี้นะครับมันแปลว่าแฟนคุณช่วยเหลือเกื้อกูลในบางสิ่งนำความเจริญบางอย่างมาสู่ตัวคุณก็ได้นะครับวันนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ผมกับน้องเฮงๆด้วยนะครับนะวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ